สวัสดีสวีดัสครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงและสวัสดี เอฟ ซี หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่าและสวัสดี เอฟ ซี ที่เข้ามาชมใหม่ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นกำลังจะกดติดตามหรือกดติดตามแล้วก็ตามครับผมวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมาพูดประเด็นดีๆสิ่งที่ดีๆตามสไตล์หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดพูดด้วยเหตุด้วยผลง่ายๆสบายๆเข้าใจง่าย สำหรับหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมันนี่ก็จะมาพูดอยู่ประเด็นประเด็นหนึ่งครับผมเป็นประเด็นต่อเนื่องจากคลิปเมื่อวานเด้อพี่น้องเด้อถ้าพี่น้องเนี่ยเขาไปเบิ่งคลิปผมเมื่อวานแล้วมาเบิ่งคลิปมันนี่ก็จะเข้าใจดีครับผมสำหรับวันนี้บอสก็ได้โพสต์แม้กระทั่งไลฟ์สดเรียบร้อยเข้าใจง่ายแล้วเนาะครับพี่น้องเนาะหลาน้อยก็คือหลาน้อยหลาน้อยก็คือหลาน้อยยืนหนึ่งเสมอ หลาน้อยก็คือลูกสาวบอส หลาน้อยก็คือเด็กมหัศจรรย์ครับพี่น้องไม่มีใครมาแทนน้องได้ แต่สิ่งที่บอสทำณตอนนี้คือบอสกำลังสร้างขุมกำลัง ให้มีประสิทธิภาพหรือมีศิลปินเพิ่มมากขึ้น พี่น้องเข้าใจคำนี้ป่ะครับคำนี้คือผมกำลังจะบอกว่าทุกท่าน ที่ไปชมสาวน้อยแม้กระทั่ง นายห้างทุกคนหรือแม้กระทั่งนายทุนที่จ้างสาวน้อยไปเล่น คุณกำลังจะได้นักร้องศิลปินที่มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น เข้าใจป่ะครับพี่น้อง การที่เราไปสาวน้อย เราก็จะได้ไปดูนักร้องสิ่งที่ผมพูดอย่างนี้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าบางครั้งงานว่างน้องอาจจะขอไปขึ้นกับวงใหญ่อะไรประมาณนี้แต่ถามว่าบอสเอามาขึ้นอ่ะขึ้นอยู่แล้วขึ้นอยู่สาวน้อยสอง เข้าใจง่ายๆสำหรับอุ๋งอิงก็คืออุ๋งอิงยืนหนึ่งเสมออยู่แล้ว แต่ โชคดีหรือกำไรคือคนที่ชม วันหนึ่งท่านจะได้ชมศิลปินที่มีประสิทธิภาพคุณภาพของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่มมากขึ้น นั่นคือกำไรพวกท่านเลย สิ่งดีๆที่บอสกำลังจะนำเสนอก็คือ ท่านกำลังจะหาศิลปินที่มีประสิทธิภาพเพิ่มเข้ามาให้วงเวลาพวกเราไปชมไปรับส้มไปรับเบิงเราก็จะได้ดูศิลปินที่มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นมีนักร้องศิลปินมากขึ้น แม่นบ่ครับพี่น้องกำไรที่จะเกิดคือเกิดกับพวกเรา กำไรกับนักร้องศิลปินก็คือมีรายได้แม้กระทั่งน้องเดนเซอร์ก็มีรายได้เพิ่มขึ้น นี่เขาเรียกพัฒนา ไม่หยุดพัฒนา เข้าใจง่ายๆด้วยครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็คือ เอฟ ซี พี่น้องรักก็คือรักเหมือนเดิมแต่สิ่งที่สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือมีขุมกำลังที่ดีเพิ่มมากขึ้น การที่เราไปดูเหมือนเราไปดูฟุตบอลหรือกระทั่งไปดูหมอลำอะ ถ้าวงวงนั้นอ่ะมีนักร้องประสิทธิภาพเยอะ เราก็เพลินไง แม่นบ่ครับพี่น้องบ่แม่นว่าหลาน้อยจบแล้วโอ้ยโอ้ยมันก็บ่แม่นการที่วงอ่ะมีนักร้องเยอะๆมันดีกับพวกเราผู้ชม ที่ขับรถบางคนเดินทางตั้งร้อยสองร้อยกิโลไปชม แต่ถามว่า เอฟ ซี รักใครเขาก็รักอยู่แล้วรัก เอฟ ซี เอฟ ซี ใครก็ เอฟ ซี คนนั้น ส่วนหลาน้อยก็คือหลาน้อยก็คือนี่คือเหมือนผม เอฟ ซี หลาน้อยก็คือหลาน้อยคือเก่า แต่โชคดีของผมคือได้ดูนักร้องเพิ่มมากขึ้น ได้ดูศิลปินเพิ่มมากขึ้นได้ดูนักร้องที่มีคุณภาพเพิ่มมากขึ้น แม่นบ่ครับจากพี่น้องที่เราได้ดูเท่านี้เท่านี้เท่านี้มาวันนี้เราได้ดูมากขึ้น มากขึ้นกว่าเดิมดีไหมครับนั่นคือสิ่งที่ดีกำไรกับพวกเรา ถูกต้องบ่ผมบอกถูกบ่ถ้าไม่ถูกคอมเมนต์ได้เลยนี่แหละผมกำลังจะบอกว่านี่คือองค์กรที่ พัฒนาต่อเนื่อง ไม่หยุดนิ่ง นี่คือความโชคดีของพวกเรา ที่มีผู้บริหารไม่หยุดนิ่งในการพัฒนาองค์กร ความโชคดีคือหมู่เฮาล้วนๆเลยเด้อครับพี่น้องนี่คือทุกท่านที่เป็น เอฟ ซี สาวน้อยจะได้ดูศิลปินเพิ่มมากขึ้น แม่นบ่ครับพี่น้อง และต่อไปบอสก็บอกแล้วสาวน้อยสองอ่ะสาวน้อยสองเวลาคนจ้างไปเขาก็จะมีศิลปิน ที่ดูเวลาจ้างไปก็จะสามารถมี มีตัวยืนตัวชูโรงของสาวน้อยสอง แล้วงานก็เดิน คนจ้างก็อุ่นใจมีนักร้องที่มีคุณภาพอยู่ในสาวน้อยสอง แต่ถามว่า เอฟ ซี อ่ะ รักหลาน้อยก็รักคือเก่า แม่นบ่ครับพี่น้องนี่คือสิ่งที่ดีพวกเรากำไรคือพวกเรา เขาเรียกผู้บริหารที่ไม่หยุดพัฒนา แม่นบ่ครับพี่น้องนี่คือสิ่งที่ดีๆไม่มีอะไรเลยครับพี่น้อง ฮักหลาน้อยก็คือฮักหลาน้อยคือเก่าบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงทุกอย่างดีเสมอ ประสิทธิภาพก็คือเหมือนเดิมไม่มีอะไรคือเขาเนี่ยเขาเรียกกันว่าการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง บอสกำลังจะพัฒนาต่อเนื่องให้คนชมได้กำไร คนจ้างไปกับมีกำไร มีศิลปินในการดู มีตัวยืนตัวชูโรง ถามว่าวันหนึ่งจะเป็นได้ไหมตัวชูโรงเราก็ต้องไปลุ้นว่านั่นคือความสามารถน้องจะมากน้อยเพียงไร แต่ถามว่าสาวน้อยหนึ่งก็คือหลาน้อยยืนอยู่แล้ว แม่นบ่ครับพี่น้องต่อไปน่ะจากสาวน้อยคนดู สองสาม ล้านสมมติต่อไปก็จะดูเป็นสิบล้านยี่สิบล้านนั่นคือกำไรกับพวกเราล้วนๆนะไม่มีกำไรกับใครนะกำไรกับเรานี่แหละได้ดูสาวน้อยเพิ่มมากขึ้น เอฟ ซี เพิ่มมากขึ้นเวลาไปดูไปชมงานแสดงแต่ละครั้งคนมาดูเยอะนี่มันก็สนุกอีกอย่างหนึ่งนะบรรยากาศในการคนดูเยอะๆนี่มันสุดยอดจริงนะผมก็เข้าไปดูหลายงานแล้วการที่คนดูเยอะๆนี่มันมีความสุขนะดูไปยิ้มไปหน้าเวทีก็สนุกข้างล่างเวทีก็สนุก สนุกไปทุกอย่างนี่คือสิ่งที่ดีที่เรากำลังจะได้รับจากการบริหารวงของบอสโจ เราคิดไปไกลต้องคิดในท่านเล่า การคิดการวางแผนของเราคือไม่หยุดพัฒนา บางคนก็มีเอะใจแน่ล่ะเป็นเรื่องปกติของคนมีการเปลี่ยนแปลงก็ย่อมย่อมมีการเอะใจ ความคิดของเราบางครั้งอย่าไปคิดมากหลาน้อยก็คือหลาน้อยไผสิมาสิมาเปลี่ยนใจคนง่ายปานนั้นบ่แม่นความรักที่พวกเรามอบให้หลาน้อยก็คือหลาน้อยคือเก่าแต่ถามว่าสิ่งที่ได้มาคือพวกเราโชคดีได้มีศิลปินเข้ามา มีศิลปินที่มีประสิทธิภาพ นั่นก็คือน้องจะต้องมาพิสูจน์ตัวตนว่ามีประสิทธิภาพจริงไหม เก่งจริงไหมทำได้ไหม สามารถต่อยอดได้ไหม นั่นคือตัวตนของน้อง ไม่ใช่ว่าเข้ามาแล้วจะดังเลย ไม่ใช่ ทุกอย่างเข้ามาแล้ว ต้องมีก้าวแรก ก้าวต่อไปก็คือต้องมาพิสูจน์ตัวตนตัวเอง ถ้าพิสูจน์ได้คุณก็ปัง ถ้าพิสูจน์ไม่ได้คุณก็ประคองตัวไปเพื่อสร้างตัวตนต่อไปก่อน จนกว่าคุณจะสุกงอมแล้วเปล่งออกมา ความหวานถูกต้องไหมครับพี่น้อง นี่คือสิ่งที่พวกเรารอคอย การพัฒนาอย่างต่อเนื่องขององค์กรเป็นสิ่งที่ดี พวกเราเป็นคนได้ประโยชน์ แม่นบ่ครับพี่น้อง อย่าลืมว่าพวกเราเป็นคนชมได้ประโยชน์อยู่แล้ว เพราะการจ้างงานของสาวน้อยยิ่งเยอะ พวกเราก็ยิ่งได้ชมเยอะ แต่ถ้าการจ้างงานน้อยลง พวกเราก็ไม่มีงานไม่มีดูถูกต้องไหมครับลองให้เว้นมื้อหนึ่งพี่น้องสิเป็นรู้สึกจั่งใดเอาเว้นหนึ่งก็เศร้าเงียบบ่มีหยังเบิ่งแม่นบ่ล่ะครับ นี่ไง ถ้าองค์กรมีนักร้องที่เยอะขึ้น งานจ้างทุกวันเฮาก็ได้เบิ่งซุมื้อเดะบ่แม่นว่าคันบ่มีงานล่ะเอาถ้าวงกรยังอยู่นิ่ง ไม่มีงานขึ้นมา พวกเราก็ไม่มีอะไรดู ไม่น้อง น้องก็ไม่ได้เล่น พวกเราก็ไม่ได้ดู แต่ถ้าวันหนึ่งองค์กรมีนักร้องที่ดี คนก็ย่อมมาจ้างเยอะพอจ้างเยอะประโยชน์กับพวกเราล้วนๆ คือพวกเราก็มีมีให้ดูทุกวัน แม่นบ่ครับพี่น้อง เหมือนช่วงพักเดินทางเนี่ย บางคนก็โอ้ยบ่มีหยังเบิ่งเนาะเหงา ตื่นเช้ามาเคยเลื่อนเบิ่งมื้อต่อมาบ่มีหยังเบิ่งมันก็เศร้าแม่นบ่ครับพี่น้อง นี่ล่ะครับสุดท้ายท้ายสุดคือว่าล่ะพี่น้องเบิ่งเอา นี่คือการบริหารงานบริหารวงที่ดีนำเสนอสิ่งที่ดีไม่หยุด การนำเสนอข้อมูลใหม่ๆเข้ามาไม่หยุดยั้ง เพื่อให้พวกเราน่ะประโยชน์เกิดกับ เอฟ ซี ล้วนๆเลยไม่ได้เกิดกับใคร นี่แหละครับพี่น้องสุดท้ายท้ายสุด เขามาชมช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเด้อถ้าอันไหนพูดดีบ่ดีก็สามารถแนะนำนำเสนอได้เสมอ ผมรับฟังทุกคอมเมนต์ตอบทุกคอมเมนต์ครับผมสุดท้ายท้ายสุดขอให้พี่น้องเฮาอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยเงินทองรวยแล้วรวยอีกรวยต่อไปนะครับเด้อสุดท้ายท้ายสุดขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ